เอ็งอยากเข้าตี้หรอ
ใช่ใช่ใช่
เอ็งอยากเข้าตี้หรอ
ใช่ใช่ต้องทำไงอะ
มากี่คนอะ
มาสองคนเนี่ยเพิ่งเล่นวันนี้เลยเนี่ยใช่ครับใช่
เพิ่งเล่นวันนี้ด้วย
ใช่
เล่นเป็นเปล่า
ก็พอเป็นอยู่นิดนึงฮะ
เป็นหรอโอเคครับ
แต่ว่ามีแต่ปืนพกนะ
ปืนพกก็ได้อยู่ก็ไปฟาร์มด้วยกันนี่แหละ
โอเคครับ
โอเคครับมึงโดนกูแน่
ขอบคุณครับ
โอ้ยสงสารเขา
คนเล่นเยอะไหมที่เนี่ย
ก็เยอะครับ
ใช่ครับ
ก็200 300 คน
โอ้ยเยอะนะเพราะผม
เดี๋ยวพาไปเข้าตี้
ได้ครับได้
ตี้เขาชื่ออะไรอะถามดิ
ไปฟาร์มตรงไหนบ้างครับ
เดี๋ยวพาไปฟาร์มวงแดงครับ
โอ้แดงเลยเหรอ
ใช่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 
ผมไปอ่ะผมได้ปืนนั่นน่ะไอ้ micro SMG มาตกเลยไปวงแดงอ่ะ
micro SMG โอ้ปืนกาก
ใช่เหรอผมไม่รู้ไง
ใช่ใช่ใช่ผู้เล่นใหม่มันก็ผู้เล่นใหม่มันก็ปืนอะไรก็ได้หมดแต่ตอนเนี้ยเล่นใหม่
แต่ตอนนี้ผมเหลือแต่ไอ้ pistol อ่ะไอ้ปืนพกอ่ะ
เดี๋ยวพาฟาร์มผมให้ของฮัลโหลนี่ไหมครับ
ได้ยินครับได้ยินครับ
ครับผมให้ปืนนะเดี๋ยวพาไปฟาร์มก่อนพวกผมยึดแดง
ได้ครับได้แต่แล้วเอาไงมันยึดวงแดง
ตีนั่นอะไอ้เมื่อกี้ว่า
กูไม่สนเลยนะตัวกูฆ่าเลยนะ
เออกูมาข้าวอะไรนะครับ
เล่นกันกี่คนครับ
เล่นกันสองคนเนี่ยครับ
เล่นนานกันเล่นกันนาน
เพิ่งมาเล่นเนี่ยครับผมมาเพิ่งมาเล่นแต่เพื่อนผมมาเล่นได้ประมาณ 3-4 วันแล้วใช่ใช่
สองคนไม่มีเพื่อนคนอื่นเลยเหรอ
ก็มันมีแต่มันไม่ค่อยได้เข้าครับ
เนี่ยครับผีนะครับเนี่ยรอผีมาแล้วก็ยิงเลยครับ
โอเคครับ
เพื่อนมานะเนี่ย
โอเคครับ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวลองคุยกับพี่ผมดูครับ
โอเคครับแล้วเอาไงรัก
เอาไงตูน
มึงยิงหัวหมีโอเคป่ะ
มันหลายคนนะ
เดี๋ยวกูยิงไอ้ทหาร
เอาไงเราจัดลำดับก่อนว่าใครจะยิงใคร
เออมึงเอาหัวหมีกับเสื้อดำกูเสื้อเมืองใหญ่นี่
เอาไง
เออเอาเลย
กูเอาหัวหมีใช่ป่ะ
เออ
กูเก็บสี่ไอ้สัตว์กูเก็บสี่กูเก็บสี่ SMG
มันมีแต่ SMG รัก
เออ
หอไม่ตกด้วยรัก
เออไอ้เหี้ยเก็บฐานไว้ตูนแล้วนี่ไปเหอะไอ้เหี้ยตูนไอ้ตูนเรารีบไปเหอะกูว่ามันร้องนะมันร้องนะกูว่าไอ้เหี้ยตูนบอกเล็งอย่างดีเล็งเหี้ยอะไรกูเก็บสี่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูไม่คิดว่ามึงจะยิงเลยเข้าใจปะ
ใช่เหรอ